เอ๊มาแล้วครับผมวันนี้เป็นยังไงตั้งเสาเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะเอารั้วมันลวดหนามมาลงละนะตั้งเสาเทปูนกอกปูนแล้วไอ้โอ้โหดูดิ ยาวเป็นทิวเป็นแถวเลยนะอืม ลงรั้วม้วนละร้อยเมตร ร้อยสิบเมตรนี่ อ่า ยาวไปนู่นเลย นะ แล้วก็ ขอบสระนะขอบสระเริ่มได้แล้วนะครับนะ คนถามว่าเฮ้ยพี่เมื่อไหร่จะล้อมรั้วเสร็จรีบๆล้อมให้มันจบไปเร็วๆใจผมก็อยากจะล้อมให้มันเสร็จนะแต่ว่าเนี่ยเพิ่งดำเนินการได้มาประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์เองนะครับน่าจะประมาณบวกลบประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ เสาห้าร้อยต้น นะ เออห้าร้อยต้น แล้วก็อะไร แล้วก็กว่าจะตั้งกว่าจะขุดกว่าจะปักโอ้วันนี้ถือว่าได้เริ่มจะล้อมล้อมลวดหนามนี่ก็ถือว่าเร็วแล้วนะเออคาดว่าน่าจะภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะจบนะแต่อย่าลืมนะครับอุณหภูมิช่วงนี้อ่ะบุรีรัมย์สี่สิบองศานะ งานมันคงเร่งไม่ออกหรอกเนาะเพราะว่ามันร้อนจัดนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นใจคนล้อมด้วยนะบางทีเขาก็แบบถ้าอากาศมันดีอ่ะมันงานมันก็เร็วอ่ะเนาะแต่เวลาอากาศมันร้อนเนี่ยการทำงานมันก็โอ้โหใครมันจะไปไหวใช่ไหม เออเขาทำได้ขนาดนี้นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วแล้วแหละสำหรับผมนะครับนะอ่าโอเคครับผมประมาณนี้ครับอัปเดตประมาณนี้